ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ในนามมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 วันที่ 5 ธันวามาบรรจบ พระชนครบ 87 พระพรรษา พระสกนิกรแสนยินดีและปรีดา ที่ผ่านฟ้ามีพระชนเจริญนาน ทรงปกครองไพร่ฟ้าทั่วสารทิศ ทศพิธราชธรรมนำประสาน เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงวงวาน สุขสำราญทั่วหน้าล้วนยินดี การศึกษาผ่านดาวเทียมเยี่ยมที่สุด เปรียบประดุจฝนโปรยทุกพื้นที่ เยาวชนชื่นชมพระบารมี ได้ความรู้เต็มที่เท่าเทียมกัน สอนให้เรารู้รักสามัคคี สร้างความสุขให้มีไม่แปรผัน ถวายพระพรพระองค์ทรงทัน เป็นมิ่งขวัญยิ่งยืนนานชั่วกาลนิรันดร์ ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขอเดชะ